ก็เป็นตัวร้ายก็จะเป็นลูกของพี่ปัวนวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของไร่บางบรเพชรที่ไม่ถูกกับไร่ของนางเอกแล้วเราจะเป็นลูกสาวที่โดนพ่อตามใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นวีนเหวี่ยงเอาแต่ใจแต่ก็บู๊คือขี่ม้าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีอาวุธประจำตัวเป็นแส้
อืม
ต้องเป็นแส้ไม่ใช่แส้แบบนั้นจะเป็นแส้ที่เป็นยางใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่ยางหนังใหญ่ๆอะค่ะที่มัดกันเลยแหละแล้วแบบเหมือนเวลาขี่ม้าหรือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบตีมันในกลางอากาศอะให้มันดูแบบเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีขี่ม้าด้วยไปฝึกขี่ม้าบ้างยัง
ขี่ม้าเป็นอยู่แล้วค่ะขี่ม้าเป็นอยู่แล้ว
กลัวอุบัติเหตุเรื่องขี่ม้าไหม
กลัวค่ะเพราะเคยตกม้าก็เลยก็กลัวนิดหน่อยแต่ก็คงในกองถ่ายเขาคงไม่ได้ขี่อะไรกันหนักหนักหนาเขาต้องดูแล safety อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบูบนหลังม้าไหม
โมโหหนักไป หนักไป คงไม่มีค่ะ
แต่มีควงปืนอะไรอย่างนี้
ปืนไปเรียนยิงปืนกันมาสนุกมากก็คงมีต้องยิงปืนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นบู๊ขนาดหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบูเรื่องแรกของเราเลยป่ะ
ไม่ค่ะบูมีฮีโร่พลักเคยบูมาแล้วเคย
เคยบู
บูมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่
แต่เรื่องนี้จะหนักกว่าเรื่องนั้นหรือว่า
ไม่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นอันนั้นมันจะเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่อะปล่อยพลังคลานปีนรถบรรทุกอะไรก็ว่าไปแต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่จริงจริงมากกว่าค่ะ
กลัวเอฟเฟกต์ไหมอะเพราะเคยผ่านมาใช่ไหม
เคยผ่านมาแล้วก็กลัวกลัวมันมีความกลัวอยู่แล้วอะแต่ ก็ได้อยู่
กับบทเรื่องนี้เราหนักใจตรงไหนมากที่สุด
หนักใจตรงบูนี่แหละค่ะแล้วก็เพราะว่ามัน เหนื่อยนะแล้วมันกลัว safety แต่ละคนเพราะอย่างนี้คือมันมีปืนจริงเล่นยิงกันจริงมีแส้มีอาวุธมีมีดคือมีทุกอย่างเลยอะค่ะมันก็เลยกลัวตรงนี้มากสุดว่าเราจะพลาดหรืออะไรหรือเปล่าแต่เขาคงมี safety ของเขาอยู่แล้วในกองถ่าย
กลัวเรากลัวเขาพลาดมาโดนเราหรือเราพลาด
เราก็ แอบเป็นคนซุ่มซ่าม แอนนี่แหละจะพลาด
อืม แต่รับประกันว่าเรื่องนี้สนุกถูกไหม
สนุกแน่นอนค่ะสนุกแน่นอน
ก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วค่ะพรุ่งนี้เขาถ่ายกันเลยค่ะพรุ่งนี้
location เรื่องนี้ไปที่ไหนอะคะ
แอร์จะอยู่แต่ฟาร์มแอร์จะอยู่ฟาร์มไร่ในไร่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องนี้เราต้องแอบไปชอบพระเอกด้วยใช่ไหม
แอบชอบพระเอกใช่
ต้องมีแบบทะเลาะตบตีกันนางเอกด้วย
ค่ะ ก็กับนางเอกเพราะนางเอกเขาเหมือนก็ไม่เป็นลูกสาวของแต่ละไร่ที่ไม่ถูกกันมันก็ต้องมีแบบว่าคอมเมนต์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะมีถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยหรือเปล่า
มีอยู่แล้วแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเข้าถึงตัวหรือเปล่านะเพราะนางเอกเขาเป็นมีอาวุธประจำตัวเป็นปืนเป็นลูกซอง
อืม
ก็อาจจะเข้าไม่ถึงตัวเขาวิ่งอย่างเดียวขี่มอเตอร์ไซค์หนีอะไรว่าไป
อาจจะได้เห็นแส้กับปืนปะทะกัน
ปืนแส้เนี่ยเห็นอยู่แล้วค่ะต้องไปเรียนอยู่เนี่ยยากมากเลยตีโดนตัวเองตลอด
อืมเราต้องไปฝึกหนักขนาดไหน
ค่ะก็ฝึกเขามีเรียนค่ะมีสอน
โอเคฝากนะคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะละครคนเถื่อนนะคะก็เป็นละครแนวแอคชั่นบู๊อีกครั้งหนึ่งของ เอ็กแซกท์ แล้วก็มีพี่ๆหน้าใหม่พี่นาฮันต้าแล้วน้องๆหน้าใหม่แล้วมีนักแสดงเยอะมากๆเลยก็สนุกมากๆเพราะมันบู๊แล้วก็ติดตามชมด้วยนะคะนั่นสนุกแน่นอนค่ะ